พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดในขนาด 1,000 ซีซี นั่นก็คือ CB 1000X Sport Adventure ที่มีกระแสข่าวในญี่ปุ่นขณะนี้ครับว่า Honda นั้นจะนำพื้นฐานของมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่น CB 1000R Neo Sport Cafe มาเป็นพื้นฐานในการพัฒนา โดย CB 1000X นั้นนะครับจะเป็นมอเตอร์ไซค์แนวทางของ Sport Adventure เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,000 ซีซี ให้พลังสูงสุด 145 แรงม้า เทียบเท่ากับ CB 1000R นั่นเอง โดยมีความคาดหมายว่า Honda จะนำรุ่น CB4X รถต้นแบบในงาน EICMA Show 2019 ที่ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 650 ซีซี มาเป็นดีไซน์สำหรับตัว CB 1000X ซึ่งนี่คือการวิเคราะห์ข้อมูลของสื่อมวลชนในญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นจริงหรือเปล่านั้นผมเองก็ต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไป แต่อย่างไรก็ตาม ให้คุณผู้ชมนึกถึงรุ่น Kawasaki Versys 1000 หรือ BMW S1000XR Sport Adventure เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,000 ซีซี เช่นกัน Honda CB 1000X จะมาอยู่ในกลุ่มนี้ครับ เน้นการขับขี่ที่เรียบง่าย สบายๆ เดินทางไกลด้วยแฮนเดิลบาร์ยกสูง มีชิลบังลมหน้า นั่งขี่แบบตัวตรงนะครับ ไม่เมื่อยล้าแต่อย่างใด ซึ่งถ้าหากว่ามันมีดีไซน์เหมือนกัน หรือว่าคล้ายคลึงกับ CB4X คันนี้ บอกเลยครับว่าน่าจะโดนใจคนไทยอย่างแน่นอน ทั้งช่วงหน้าที่มีความแหลมคม รวมถึงช่วงท้ายที่มีความปราดเปรียวเชิดโด่ง จุดสำคัญก็คือเรื่องของ Pro Arm ครับ หลายคนครับอยากให้ Honda นั้นทำ Pro Arm ออกมาหลาย ๆ รุ่น ซึ่งก็โชคดีที่ว่าเจ้า CB 1000R Neo Sport Cafe ไฟหน้าทรงกลมนั้นมี Pro Arm มาให้เรียบร้อยแล้ว สรุปก็คือเอา CB 1000R มาถอดเปลือกออก แล้วก็ดีไซน์ใหม่ เป็นแนวทางของ Sport Adventure นั่นเองครับ พลังเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,000 ซีซี บล็อกพื้นฐานเดียวกันนะครับกับ CB 1000R ให้พลังสูงสุด 145 แรงม้า แต่ก็ไม่แน่ครับว่ากว่าจะมีการออกสู่ตลาดอย่างจริงจังแล้ว อาจจะมีการพัฒนาเรื่องของแรงม้าให้สูงขึ้นก็เป็นได้ เพราะว่าคู่แข่งอย่าง BMW S1000XR นั้นจะมี 165 แรงม้า น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าด้วยเงื่อนไขของราคาค่าตัวที่ไม่แพงเกินไป ถ้าหากว่าอยู่ราคาประมาณ 500,000 ถึง 600,000 บาท กับ Sport Adventure เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 1,000 ซีซี ผมคิดว่าคนไทยนั้นรับได้กับราคาตรงนี้ นับเป็นกระแสข่าวใหม่ล่าสุดที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นนะครับช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น CB 1000R Sport Touring หรือว่า CB 1000X Sport Adventure รุ่นไหนก็ได้ครับ อยากให้มีการพัฒนาออกมาสู่ตลาดอย่างจริงจัง เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ